ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่ 16 ประชิมมบทกีคิมสัน และจากคลิปที่แล้วลูลาล่าได้ตั้งชื่อให้กับกีและจากนั้นเขาก็ได้หมดสติไปเพราะสูญเสียแกนเวทไปมากมายไม่ใช่แกนเวททั้งดวงวิญญาณของเขาเองก็ถูกเผาผลาญไปด้วยและกีเองก็ได้รอให้ลูลาล่าฟื้นตัวขึ้นมาและประลองกันตามสัญญาเอาไว้แต่ก็ตัดสินกันไม่ได้ดังนั้นจากนั้นมากีกับลูลาล่าจึงได้ต่อสู้กันอยู่หลายครั้งลูลาล่าแข็งแกร่งสมกับที่อ้างตนว่าเป็นผู้กล้าลูลาล่าเป็นผู้กล้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วส่วนกีก็เป็นจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเช่นกันลูลาล่าชำนาญด้านเคล็ดวิชาส่วนกีเองก็ต่อสู้ด้วยพลังและพรสวรรค์ล้วนๆ การประลองเสมอภาคแต่กีก็ค่อยๆได้เปรียบขึ้นมาทีละน้อยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติและคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ของบุรุษทั้งสองคนนั้นด้วยความละอาก็คือสตรีทั้ง3คนลูเซียเวลกินและมังกรน้ำแข็งขาวเวลซาร์นั่นเองทีแรกเวลซาร์ไม่ได้สนใจแต่พอการต่อสู้ดุเดือดขึ้นก็เลยเริ่มสนุกขึ้นมากับการประลองเวลซาร์ที่มองดูกีได้พูดออกมาว่าตายจริงกีแข็งแกร่งขึ้นมาอีกแล้วสิพอได้ยินพี่สาวพูดเช่นนั้นเวลกินก็ตอบว่านั่นสิขาท่านพี่แต่ว่าลูลาล่าก็ไม่แพ้หรอกนะเวลกินก็มีความเชื่อว่าคนรักของเธอจะเป็นฝ่ายชนะพอได้ฟังแบบนั้นแล้วเวลซาร์ก็พูดว่านั่นสิชักจะสงสัยแล้วว่าเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่า เมื่อได้ยินเวลซาร์กล่าวเช่นนั้นเวลกินก็พูดออกมาว่าไม่ผิดหรอกจะแข็งแกร่งก็ไม่แปลกเพราะลูลาล่าเป็นลูกศิษย์ของท่านพี่น่ะได้รับมอบพลังสุดยอดมาด้วยยังแข็งแกร่งได้อีกนะ เมื่อเวลกินได้บอกแบบนั้นเวลซาร์ก็พูดออกมาว่าตายจริงกันก็เข้าใจได้นะในขณะที่สองสาวพี่น้องกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นลูเซียได้พูดขึ้นมาว่าแต่ข้าไม่อยากให้ใครบาดเจ็บเลยมันจะดีที่สุดนะ ผู้เฝ้ามองการต่อสู้อยู่กันอย่างมีความสุขประมาณนี้ในตอนนั้นเรนได้พูดขึ้นมาว่าเตรียมน้ำชาเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากเรนได้พูดจบมิสซารี่ก็พูดต่อ อีกไม่นานการต่อสู้จะจบลงแล้วก็เลยเตรียมสวดของท่านกีกับท่านลูลาล่าเอาไว้แล้วค่ะ การดูแลเป็นหน้าที่ของพวกมิสซารี่ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่สภาพนั้นได้กลายเป็นชีวิตประจำวันของพวกเขาไปบางวันสองพี่น้องสองสาวก็ทะเลาะกันบ้างจนทำเอาไม่มีอารมณ์จะประลองกันเลย เวลซาร์กับเวลกินก็สนิทกันก็จริงแต่บางทีก็ทะเลาะกันอยู่ด้วยเรื่องแนวทางการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันเห็นว่าน้องชายที่เพิ่งเกิดขึ้นมาของพวกเธอมังกรวายอยู่ข้างเวลาล่าก็เอาแต่อาละวาดตามอำเภอใจส่วนสาเหตุนั้นเวลกินได้กล่าวออกมาว่าท่านพี่เข้มงวดเกินไปแล้วทำไมถึงให้ความเอ็นดูมากกว่านี้ไม่ได้กันล่ะเมื่อเวลเกียนได้กล่าวแบบนั้น เวลซานก็ตอบว่าอย่าพูดอะไรบ้าๆสิข้าให้ความสำคัญกับเวลาล่าจัง แล้วก็เอ็นดูอยู่แล้วนี่ไง เรื่องนั้นถึงได้เปลี่ยนจิตใจให้ตั้งหลายครั้ง จนกว่าจะมีนิสัยที่เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาล่ะนะคำพูดที่ว่าเปลี่ยนจิตใจของเวลซาร์ก็คือการวิธีที่ป่าเถื่อนที่กำจัดเวลาล่าในทางกายภาพเพื่อให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ เวลกินก็ไม่พอใจในวิธีการนั้น แล้วเธอได้พูดออกมาว่า ก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ไง ต้องไม่ใช้ความรุนแรงแต่อธิบายด้วยคำพูดสิในกรณีที่ทำอะไรไม่ได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เด็กคนนั้นจะต้องยอมเข้าใจแน่ๆเลยนะ เมื่อเวลกินได้กล่าวแบบนั้น เวลซานก็พูดออกมาว่าโธ่เวลกินจังใจอ่อนไม่เปลี่ยนเลยนะ งั้นคราวนี้ทำร้ายพอให้ไม่ถึงตาย เพื่อสั่งสอนให้ฟังที่พูดแทนดีไหม เมื่อเวลซาได้ถามมาเวลกินก็ตอบว่าไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่โอโอมากกว่านี้ ไม่แปลงเป็นคนแล้วคอยพงบพงมสอนวิธีการใช้ชีวิตในเมือง หรือวิธีการต่อสู้กับศัตรูให้ หมายถึงแบบนั้นตั้งหากล่ะเมื่อได้ฟังคำอธิบายของเวลกิน เวลซาร์ก็พูดออกมาว่า เวลกินจัง ข้าคิดนะว่าเจ้าโอเด็กคนนั้นเกินกว่าที่จะเรียกได้ว่าใจอ่อนแล้ว เป็นประเภทที่ช่างดูแลเกินไปจนเสียคนเสียนา ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ เจ้าหนุ่มลูดาล่านั่นได้แหลกเหลวไปด้วยอีกคนเอานะ และจากได้ฟังคำเตือนของเวลซาร์เวลกินก็ตอบออกมาว่า ไม่มีทางลูดาล่าเป็นคู่ที่แสนวิเศษของข้านะ ดังนั้นถ้าให้ข้าเลี้ยงดูเวลาล่าจะต้องโตขึ้นมาเป็นน้องชายสง่างาม รู้จักเคารพพี่สาวแน่คราวนี้ให้ข้าจัดการเถอะ วิธีการสอนน้องชายของพวกเธอนั้นแตกต่างกัน เวลกินก็มีหลักการที่ว่าจะสอนด้วยคำพูดแทน ถ้าสอนไม่ฟังก็จะใช้ความรุนแรงไปด้วย แต่ว่าเวลซาร์ตั้งใจจะฆ่าอย่างเดียว เพราะว่ามังกรนั้นเกิดขึ้นมาใหม่ได้ หลังจากที่เวลกินได้บอกว่าคราวนี้เธอจะเป็นคนเลี้ยงดูเวลล่าเอง แต่เวลซาร์ก็ไม่ยอมและพูดออกมาว่า หืม ไม่เอาหรอก ข้าสั่งสอนได้ดีกว่านะคะ จะว่าไปข้าก็ดูแลมาโดยตลอดด้วยค่ะ หลังจากที่เวลซาร์ได้กล่าวแบบนั้น เวลกินก็ตอบว่า อย่ามาตลกนะ ท่านพี่นั่นแหละ ดูแลมากเกินไป ต่อไปตาข้าบ้างสิสองพี่น้องต่างฝ่ายต่างก็โทษกันว่า เพราะว่าเวลซาร์เข้มงวดมากเกินไป ส่วนเวลซาร์ก็บอกว่าเวลกินนั้นโอ้น้องชายเกินไป แต่กีที่มองดูทั้งสองคนก็คิดในใจว่ามันก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละ เอาแต่พอดีแหละดีที่สุด พี่น้องตระกูลมังกรนี่ไม่รู้จักพอดีกันเอาซะเลย กีก็ได้รู้สึกละอาแต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป และในตอนนั้นลูราล่าได้กล่าวออกมาว่า เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมาประลองกันแล้วนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นกีก็ตอบว่า อย่าไปแตกเกียรติใจพวกนั้น ตอนที่กำลังแย่งของเล่นกันดีกว่านะ ของเล่นที่ว่านั้นก็คือเวลาล่า กีกับลูดาล่านั้นก็ได้หลบออกมาจากฉากหลัง เพื่อไม่ให้โดนหางเลขเข้าไปด้วย ในระหว่างที่พวกกีประลองกัน เวลซาจะกางม่านพลังเอาไว้ให้ เวลาที่พวกเวลซาทะเลาะกัน กีก็จะต้องกางม่านพลังเอาไว้ให้แทนด้วย ไม่อย่างนั้นทวีปจะต้องล่มจมแน่ๆ แม้ว่าจะชินแล้ว แต่พวกกีเองก็นึกอยากจะให้ไปต่อสู้กันที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกตนมากกว่านี้ มีคำกล่าวที่ว่าจงเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น แต่สำหรับพวกกีแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องใส่ใจโดยสิ้นเชิง และในวันหนึ่งกีได้ถามออกมาว่าแกยังจะมาอีกเหรอ แล้วลูดาล่าก็ตอบว่าหนวกหูจนกว่าข้าคนนี้จะชนะ การประลองก็ยังจะไม่จบหรอก การต่อสู้ระหว่างทั้งสองคน จะบอกว่าได้กลายเป็นแทนคำทักทายไปแล้วก็ได้ เริ่มการต่อสู้กันได้หยุดเมื่อทั้งสองคนหมดเรี่ยวแรงเช่นเคย การประลองก็ออกมาเสมอกัน ก็เลยเปิดฉากโต้เถียงกันต่อไป และกีก็พูดออกมาว่า นี่แกทำเป็นพูดว่าต่อสู้กันอย่างตรงไปตรงมา แต่วิธีการสกปรกใช้ได้เลยนี่ ลูดาลาขี้โกงจริงอย่างที่กีได้พูด อำพรางสายตาประจำพริบตาที่เข้าท้าประลอง ก็ได้กางม่านพลังศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ เพื่อให้พลังของกีได้ลดลง จากสถานะผิดปกติอยู่เป็นนิจ และกีเองก็ไม่ได้ใส่ใจกับกับดักที่วางเอาไว้ จนกว่าการต่อสู้จะเริ่มขึ้น ด้วยเหตุนั้นลูดาร่าจะได้มองนิสัยของกีออก แล้วอาศัยประโยชน์ราวกับว่ารอโอกาสนั้นอยู่แล้ว แถมวิธีการพูดจายังเลวร้ายอีกต่างหาก ในตอนนั้นลูดาร่าได้กล่าวออกมาว่า การชนะคือความถูกต้อง ไม่สิถ้าชนะไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ความถูกต้องนะสิ ดังนั้นไม่ว่ายังไงข้าคนนี้จะต้องชนะให้ได้ เขาได้ประกาศอย่างหน้าตาเฉย ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบไหน ขอแค่ชนะได้มันก็พอแล้ว และกีก็ตอบว่าไม่ตลกนะ จะทำอะไรก็ไม่ว่าหรอก แต่เลิกพูดว่าตรงไปตรงมาได้แล้ว กีเขาพูดได้ออกมาถูกต้องแล้ว แต่ลูลาล่าก็แค่เค้นเสียงหัวเราะขึ้นจมูกตอบมาว่า ฮือฮือ ไม่ตลกหรือ นั่นมันเจ้าต่างหากล่ะ ท่าที่เจ้าได้ใช้เมื่อกี้ คือท่าที่ข้าคนนี้ใช้ก่อนหน้านี้นี่ คิดว่ากว่าจะได้มันมาต้องใช้เวลาในการฝึกนานขนาดไหนกัน ถ้าไม่ตายได้เปลี่ยนเรื่องพูด การเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างแปลกประหลาดนี้ คือท่าไม้ตายที่ลูดาล่าใช้หนีเวลาถูกไล่ตอน ลูโดล่าได้รับการศึกษาในฐานะเชื้อพระวงศ์ก็เลยถนัดวิธีการพูดจาแบบเจ้าเล่ห์แบบนี้ ในขณะที่พวกเขาพูดคุยกันอยู่นั้น เวลซาได้พูดขึ้นมาว่าสัก3 สัปดาห์ใช่ไหม เมื่อเวลซาได้พูดถึงเวลาการฝึกของลูดาล่า ลูเซียก็ตอบออกมาว่า ค่ะ ท่านเวลานาวาก็ออกปากชมเชียวนะ พอได้ยินบทสนทนาจากนอกวง กีเองก็ได้นึกเซ็งกระทั่งวิชาที่ทำเป็นเหมือนกับพูดจายากลำบากในการฝึกนักหนา แต่เหมือนว่าจะได้มันมาง่ายๆกว่าที่คิด กีเองก็ได้เหลือบไปมองลูลาล่าทางหายตา จากนั้นก็ได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ในขณะนั้นลูลาล่าก็กล่าวออกมาว่าบังอาจขโมยวิชาของคนอื่น คนที่เล่นสกปรกคือเจ้าต่างหาก ลูลาล่าก็ยังคงบ่นไม่หยุด แต่ก็มีเหตุผลอยู่ ที่จริงแล้วคำพูดนั้นก็มาจากความร้อนรนของลูลาล่า แม้ว่าพลังที่แท้จริงจะยังคงพอๆกัน แต่พักหลังๆมานี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกไล่ต้อนอยู่นิดหน่อย และคนที่รู้ดีกว่าใครก็คือลูลาล่า จึงได้คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจะแย่แน่ๆ ในระหว่างนั้นลูลาล่าได้คิดในใจว่าถ้าสู้ตรงไปตรงมาและเอาชนะมาได้ห้าคนนี้ก็อยากจะทำอยู่หรอก ลูลาล่าอยากตะโกนออกไปดังๆ คำพูดในตอนแรกที่บอกว่าไม่ได้สนใจวิธีการขอแค่ชนะได้ก็พอนั่นเป็นเรื่องจริง กีก็ได้รู้สึกละอา แต่เขาอ่านใจลูลาล่าออก แถมภายในจิตใจก็ยังคงรู้สึกสนุก กับการได้เถียงลูลาล่าด้วย ดังนั้นกีจึงได้ยอมให้ลูลาล่าได้ใช้ทุกวิถีทาง กีเองก็เห็นด้วยกับความคิดของลูลาล่าที่ว่าการชนะก็คือความถูกต้อง กีก็ยอมรับลูลาล่าไปนานแล้ว แค่มีคนต่อสู้กับตนเองได้อย่างสูสี กีก็มีความสุขแล้ว อีกอย่าง อย่างที่ลูลาล่าได้พูด ยิ่งต่อสู้กันเท่าไหร่กีเองก็ยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไม่ได้จบแค่ได้รับ ultimate skill มา แต่ต้องใช้ให้ได้อย่างเต็มที่ถึงจะมีคุณค่า แล้วกีเองก็ได้เรียนรู้มันแล้ว ผ่านการต่อสู้กับลูลาล่า ในตอนนี้ใช้ดาบเข้าโซ่ เพื่อให้เข้ากับลูลาล่าก็จริง แต่ถึงอย่างนั้นกีเองก็เริ่มเหนือกว่าลูลาล่าแล้ว
แต่ถึงอย่างนั้น
ถ้าใช้ skill หรือว่าเวทมนต์เสริมลงไปด้วย กีจะต้องชนะไม่ผิดแน่ ถ้าอย่างนั้นกีกลับไม่ทำ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยากตัดสิน แต่ก็อยากจะให้ประลองกันออกมาเสมอ ดังนั้นกีจึงได้ยอมให้ลูลาล่าใช้ลูกไม้หลายๆอย่างกับเขา แต่ว่าปัญหามันก็มีอยู่เรื่องที่เวลา ดังนั้นกีจึงได้เอ่ยปากถามออกไป เฮ้ย ตอนที่เจ้าต่อสู้กับข้าครั้งแรก ทำไมถึงไม่เผด็จศึกซะล่ะ ในตอนนั้นถ้าไม่ตั้งชื่อให้กับข้า และตั้งใจจะฆ่าข้า เจ้าเองก็อาจจะมีโอกาสชนะก็ได้นะ นี่แหละคือข้อสงสัยที่ไม่ว่าอย่างไร กีเองก็ทำความเข้าใจไม่ได้ กีก็เป็นคนที่ทะนงตน ปกติแล้วจะไม่ยอมรับว่ามีโอกาสแพ้เด็ดขาด แต่เพราะว่าการยอมรับมันก็เท่ากับว่าพ่ายแพ้สำหรับสิ่งมีชีวิตแบบจิต ดังนั้นจีจึงได้พยายามที่จะไม่คิดเรื่องนั้นมาโดยตลอด เขาไม่คิดว่าเป็นเพราะถูกเวทนาหรอกนะ แต่แล้วก็ไม่อยากจะคิดด้วย แต่ถ้าเกิดว่านั่นคือคำตอบกีก็คงจะฆ่าลูลาล่าทิ้งด้วยความโกรธไปแล้ว เหมือนกับที่ผ่านมากีก็มีลูซิเฟอร์ ลูลาล่าเองก็มีมิคาเอล ถ้าลูลาล่าใช้ skill นั้นแบบเอาจริง โดยที่ไม่กักเอาไว้ตั้งแต่แรก ก็ไม่แน่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร คงต้องเจ็บกันอย่างแน่นอน แล้วยังปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่ามีโอกาสที่กีจะแพ้ กีจึงได้ถามอย่างจริงจัง ในตอนนั้นลูลาล่าได้ตอบว่า อ๋อ เรื่องนั้นเหรอ ลูลาล่าได้ยิ้มแล้วตอบว่า นายนี่มันโง่จังเลยนะ ถ้าจัดการไปแล้วมันก็ไม่มีความหมายสิ ต้องให้ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของข้าคนนี้ แล้วกลับใจมาเป็นพวกพ้องต่างหากล่ะ พอได้ฟังเช่นนั้นกีจึงได้อุทานออกมาว่า ฮะ กีคือไม่ได้เข้าใจในคำพูดของลูลาล่าเลยเผลอได้ถามกลับไป และลูลาล่าจึงได้หัวเราะและพูดออกมาว่า ฮือฮือข้าคนนี้คือชายที่สักวันหนึ่งจะครอบครองโลก นี่แหละคือสัญญาที่ให้ไว้กับ มังกรราชันดาราเวลดานาวา ผู้เป็นทางเพื่อนและอาจารย์ กีเองก็รู้ว่าลูลาล่าเป็นลูกศิษย์ของเวลดานาวา พอเจ้าตัวเองก็พูดแบบนั้น ก็เลยไม่เคยได้นึกสงสัยในเรื่องนี้เลย แต่ก็ไม่นึกเลยว่าจะมีความต้องการที่อยากจะครอบครองโลก และกีได้พูดออกมาว่า คือว่านะข้านาได้รับมอบหมายหน้าที่จากเวลดานาวา ให้มาขัดขวางพวกคนโง่เขลาแบบเจ้า มาให้ครอบครองโลกได้นะ หลังจากได้ฟังแบบนั้นลูลาล่าก็พูดออกมาว่า รู้อยู่แล้วล่ะ เพราะงั้นเวลดานาวาก็เลยบอกว่าต้องมาทำให้นายยอมรับให้ได้ซะก่อน เมื่อกี้ได้ยินแล้วก็ได้หวนคิดขึ้นมา เจ้าเวลดานาวา เจ้าเองก็รำคาญก็เลยผลักภาระมาให้ข้าเสียนะ นั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้อง ช่วยบอกความจริงให้ที อย่างกับว่าได้ยินเสียงของเวลดานาวาลอยเข้ามาในหูเลย ลูลาล่าที่ประกาศว่าจะทำให้กีเชื่อฟัง โดยเวลดานาวาก็ไล่เขาออกมาต่างหาก แต่กีก็ติดกับเวลดานาวาไปเสียแล้ว พอรู้ตัวว่า ตัวเองได้ถูกใจลูลาล่าเสียแล้ว กีเองก็ได้แต่จะต้องตามน้ำไปจนกว่าจะถึงท้ายที่สุด ถ้าเป็นคนที่ไม่ถูกใจก็คงจะฆ่าทิ้งไปตั้งแต่แรก แต่นี่มันก็ผ่านมาจนถึงป่านนี้แล้ว และกีเองก็คิดในใจอีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว หมอนี่มันบ้าจริงๆด้วย กีได้คิดอย่างอารมณ์ดี ลูลาล่าก็ได้ชวนพูดคุยต่อ จะว่าไปนะอันที่จริง ตัวข้าในตอนที่ต่อสู้ครั้งแรก ก็ยังควบคุมมิคาเอลได้ไม่สมบูรณ์นะตอนนี้ก็ใช้ได้แค่ไม่กี่สิบวินาทีเอง หลังจากได้ฟังคำตอบแบบนั้น กีก็พูดออกมาว่า ถ้าเป็นเจ้าแล้วก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นสิ พอกีได้พูดแบบนั้นลูล่าก็ตอบว่า ไม่ละนี่เรื่องจริงนะ ก็ความสามารถนั่นเป็นของเวลดานาวาที่ฝากมานี่นา ลูลาล่าได้กล่าวพลางพยักไหล่แล้วได้เริ่มเล่าต่อ กีที่ได้ฟังเรื่องราวนั้นก็คิดว่ามันเป็นอย่างไรก็ช่างมันเถอะ แต่ขณะเดียวกันเองก็ยอมรับในความแข็งแกร่งของลูลาล่าด้วย เพราะถ้าเป็นส่วนหนึ่งของพลังของเวลดานาวาแล้วก็จะโค่นตนลงได้มันก็ไม่แปลกอะไรเลย แต่ระหว่างที่ฟังลูลาล่าพูด ก็รู้ตัวว่าตนก็คงจะเข้าใจผิดไป เพราะลูลาล่าได้กล่าวอีกว่า นี่เป็นความลับนะ จะบอกให้แค่เจ้าเท่านั้น พลังที่ข้าคนนี้ได้มา จริงๆแล้วก็คืออูริเอลต่างหาก ความเชื่อและคำสาบานที่จะรวมโลกให้เป็นปึกแผ่น รวมไปถึงผนึกความคิดของพวกพ้องที่มีต่อเรื่องนั้น มันปรากฏออกมาเป็นพลังขั้นสุดยอดนะ แม้ว่าจะพูดจากความจริง แต่เหมือนว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเวรานาวาอยู่เหมือนกัน แต่แค่นั้นก็สุดยอดมากพอแล้ว อูเรเอลซึ่งปรากฏขึ้นมาเป็นรูปร่างจากจิตใจของลูลาลาเป็น skill สายทูตสวรรค์ขั้นสูง และลูลาล่าได้กล่าวออกมาอีกว่า ทีนี้ก็เลยขอยืมมิคาเอลมาเหมือนแลกกันนะแต่นี่มันก็อันตรายนะ อุลเอลของข้าคนนี้เป็นความสามารถง่ายๆ ที่ใช้การทำลายและป้องกันได้อย่างสะดวก แต่ว่ามิคาเอลเป็นความสามารถที่ยุ่งยากที่ใช้การปกครองนะสิสามารถยืมพลังจากลูกน้องของตนได้ แล้วก็ทำให้คนคนนั้นเชื่อฟัง เป็นความสามารถที่เหมาะสมแก่การปกครองในฐานะราชาอย่างมากทว่าในสภาพที่ไม่มีใครอยู่ใต้การปกครองเลย มันก็ไม่ใช่ skill ที่น่ากลัวอะไรนัก แต่เพราะว่าสู้กับกีได้อย่างสูสีในสภาพนั้นนี่แหละ ความแข็งแกร่งของลูลาล่าจึงได้เป็นของจริง หลังจากได้ฟังแล้วกีก็พูดออกมาว่าสุดยอดไปเลยนี่ กีได้พูดออกมาตามความเป็นจริง ถ้าเพิ่มผู้อยู่ภายใต้การปกครองไปเรื่อยๆ ก็จะมีความสามารถที่ใช้ได้เพิ่มขึ้น ถ้าทำแบบนั้นลูลาล่าก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมาอีกขั้น ในระหว่างนั้นกีเองก็คิดในใจว่าอะไรกัน นึกว่าความแข็งแกร่งจะหยุดแค่นี้ จนมั่นใจว่าเราต้องเหนือกว่าแล้วนะ แต่ยังสนุกได้อีกนี่นา ช่วงเวลาแห่งความสนุกก็ยังคงดำเนินต่อไปได้อีก พอรู้แบบนี้กีเองก็ดีใจ แต่ลูลาล่ากลับบอกว่าข้าคนนี้นะไม่ได้สนใจการปกครองคนอื่นหรอก ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็อยากจะชนะด้วยพลังของตัวเอง แต่ว่านะ มันก็มีเรื่องให้ทำแบบนั้นไม่ได้นะสิหลังจากได้ยินแบบนั้นกีก็ถามออกมาด้วยความสงสัย เรื่องที่ว่านั่นคือลูลาล่าที่กำลังพักเหนื่อยอยู่นั้นได้ยินคำพูดของกีก็ได้ตอบว่า อ๋อ นายก็เป็นเพื่อนของเวลดานาวา ก็มีสิทธิ์ที่จะรู้นี่นะ พอได้พูดมาแบบนี้กีจึงได้รู้สึกกังวล เพราะเป็นเผ่าอายุยืนก็เลยไม่รู้ตัว แต่พักนี้ก็ไม่ได้เจอเวลดานาวาเลย พอกีได้เอะใจแบบนั้นจึงได้พูดออกมาว่า เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านั่น พอกีได้ถามออกมาด้วยความสงสัยลูลาล่าจึงได้พูดออกมาว่า ก็นะที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่หรอก หืม เจ้าหมายความว่ายังไง กีเองก็มีความสงสัยในคำพูดของลูลาล่า และลูลาล่าจึงได้พูดออกมาว่า เจ้านั่นผูกสัมพันธ์กับลูเซียน้องสาวของข้านา ที่เขาได้เรียกว่าแต่งงาน และลูเซียก็ตั้งท้องลูกของเวลดานาวา ก็เท่ากับว่าเป็นครอบครัวกันจริงๆแล้วล่ะ พอได้ฟังเช่นนั้น กีก็พูดออกมาว่า ลูกเหรอตระกูลมังกรนานา นั่นเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างแท้จริง แต่ว่าหากเป็นเวลดานาวาที่ทิ้งความเป็นหนึ่งเดียว ไปแสวงหาความไม่สมบูรณ์แบบเราก็ มันก็เป็นไปได้ กีจึงได้ยอมรับ ในขณะที่กีกำลังใช้ความคิด ลูลาล่าได้กล่าวออกมาอีกว่า แม้มันก็มีบ้างล่ะนะ ยังไงเวลดานาวาก็เป็นผู้ชายล่ะนะ หลังจากนั้นกีก็ตอบว่า อ๋อ ถ้าแค่นั้นก็อยากจะอวยพรให้อยู่หรอก แต่ว่าปัญหามันต่อจากนี้ไปนี่แหละ ลูลาล่าได้เกริ่นเอาไว้ แล้วได้เอ่ยเรื่องที่สำคัญที่ไม่จบแค่ความตกใจออกมา กีได้เผลอลุกขึ้นมาถามลูลาล่าว่าจริงเหรอ ถามออกมาเลยด้วยซ้ำ เวลดานาวาในตอนนี้อยู่ในสภาพที่แทบไม่ต่างจากมนุษย์เลย ถูกผูกมัดด้วยอายุไข ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้รู้จัก ลูลาล่าจึงได้เล่าพร้อมกับหัวเราะออกมา ความจริงข้อนั้นมันช่างหนักหน่วงเกินไป จนลูลาล่าเองก็เก็บเอาไว้คนเดียวไม่ไหว ดังนั้นในตอนนี้ก็เลยสารภาพกับกีออกมา หลังจากได้ฟังแล้วกีก็พูดออกมาว่า จะว่าสมเป็นหมอนั่น มันก็สมดีละนะ แต่คิดจะทำอะไรกันแน่ พอกีได้ถามออกมาด้วยความสงสัย ลูลาล่าก็ตอบว่าไม่รู้สิ เพราะงั้นข้าคนนี้ถึงได้รู้สึกกลุ้มใจ แต่คิดว่าคงไม่มีเวลาที่จะมามัวเล่นกับเจ้าแบบนี้แล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าการต่อสู้กับกีทุกวันนี้จะเป็นการละเล่นสำหรับลูลาล่าไปเสียแล้ว และกีเองก็เห็นด้วยจึงได้ตอบว่าก็นะ ทั้งสองคนจึงได้เผลอหันหน้าเข้าหากัน และในตอนนั้นก็ได้ถอนหายใจออกมาพร้อมกัน ด้วยความเหนื่อย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า